ลัคนาราศีเมษดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน 2568 เดือนพฤศจิกายนนั้นดาวย้ายกันนะฮะขยับไปรวมกันก็มีไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธ นะแล้วก็ช่วงกลางๆเดือนก็ดาวอาทิตย์ขยับย้าย แล้วก็ยังมี นะฮะดาวพระเกตก็ขยับย้ายด้วยนะครับเป็นการขยับย้ายของดาวที่ นะฮะน่ารักน่าชังนะฮะจะย้ายวันที่ 9 พฤศจิกายนนั่นแหละดาวเกตไปทับลัคนาราศีเมษเลยด้วยนะชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนแห่งความเหน็ดเหนื่อย ในเรื่องของงาน นะครับนะฮะโอ้โหเปิดมาเหน็ดเหนื่อยเลยเหรอเป็นเดือนแห่งความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานมีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องแก้ปัญหา หลายอย่างในเรื่องของงานแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดือน นะพฤศจิกายน 1-5 เปิดมาก็เหนื่อยเลย มีภาระต้องจัดการหลายอย่างเลยตอนนั้น นะครับดาวที่ไปสัมพันธ์ในเรือนการงานของคุณส่งผลให้คุณเองนั้น จะต้อง ปรับเปลี่ยนแก้ไขในเรื่องของงานอย่างเยอะแยะมากมาย นะแล้วก็ พอถึงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับ งานเยอะนะครับต้องจัดการหลายอย่างมากแล้วก็เหนื่อยชิบหายเลยนะฮะ1-5 พฤศจิกายนนะ 6-10 นะครับจะมีข่าวดีเรื่องเงิน นะฮะหลังจากที่การเงินเนี่ย นะครับรายรับรายจ่ายมันโอ้โหทำให้เรารู้สึกจุกจิกไม่ค่อยแฮปปี้นัก นะ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน แล้วก็ 11 จนถึง 15 พฤศจิกายน ช่วงนั้นแฮปปี้กระดีกระดาแล้ว นะฮะหลังจากที่เซ็งๆเรื่องเงินแล้วงานเยอะมา 11 จนถึง 15 นะฮะช่วงนั้นอารมณ์ดี นะฮะจะไป ที่ไหนก็แฮปปี้มีความสุข แล้วก็มาถึง 16 จนถึง 20 นะช่วงนั้นระวังสุขภาพร่างกาย นะฮะระวังสุขภาพร่างกายนะฮะจะเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายได้เหมือนกันนะ ให้ระวังแล้วก็ 21 จนถึง 25 งานจะขยับดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ 26 จนถึง 30 งานเยอะงานแยะ มีความสำเร็จดีแต่ก็มีความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานมีทัศนคติไม่ค่อยตรงกันบ้างนะ คืออย่างนี้ผมจะบอกให้ฟังว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย คุณน่ะนะครับดาวพฤหัสเนี่ยหรือจูปิเตอร์เนี่ยมันไปอยู่ในเรือนที่4นะครับนอกจากได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแล้วยังได้ตำแหน่งพิเศษอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์ จึงเป็นที่มาของคำพูดที่ว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย นะ แล้วนี่ก็ยังไม่นับรวมดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์เล็งลัคนาราศีเมษอีกคือภาพรวมๆที่ผมพูดมาว่ามันจะเหนื่อยภาระเยอะอะไรต่างๆเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วมันเหนื่อยแบบไม่เหนื่อยเปล่านะครับได้สิ่งที่ดีได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับมา โดยเฉพาะในเรื่องการเงินการทองดวงคุณจะขยับดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนผมขอย้ำเลยว่าดวงคุณจะขยับดีขึ้น กว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนเพราะว่าดาวการเงินเองก็ไปเข้าตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นนะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้อง นะฮะโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นดวงความรักเด่น นะฮะ ดวงความรักเด่นมีโอกาสที่จะมีเรื่องความรักเข้ามา มีโอกาสจะมีคนทั้งมาชอบเราหรือเราไปชอบเขาแต่ก็เป็นปฏิสัมพันธ์ที่ดี นะครับเพราะว่าดาวมันโคจรในลักษณะที่เอื้อให้เรานั้นได้พบสิ่งที่ทำให้มันเหมือนกับ มันฮีลใจหรือเป็นยาหอมให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษเลย นะครับขอให้ ชาวลัคนาราศีเมษได้รู้ไว้ว่าเดือนพฤศจิกายนนั้น ภาพรวมๆเนี่ยผมถือว่าดีนะมันจะมีอยู่ที่ช่วงที่ไม่ค่อยโอเคคือ16จนถึง20ช่วงนั้นชาวเมษทำอะไรก็ระมัดระวังรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ นะ